สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแตมอีกแล้วนะคะ ก็หายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แตมจะมาทำการเห่อของให้เพื่อนๆดูนะคะ มีหลากหลายมาก เยอะ มากนะคะ ไปหาน้ำจิบกินกันได้เลยระหว่างที่รอดูแตมนะคะโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้แตมมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันบ้างค่ะชมกันเลยค่ะโอเคค่ะมาเริ่มที่สิ่งแรกเลยนะคะ ไม่ขอเรียง ว่าได้อะไรมาก่อนหลัง เพราะว่าเยอะมากจริงๆนะคะ เอาอันแรกก่อนเลยดีกว่า เอาเป็น Cute Press ค่ะ นะคะ ในนี้ก็จะมีของที่ไม่ใช่ Cute Press อยู่ด้วยนะคะ ไม่ต้องสนใจ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว เอ๊ะของที่ไม่เกี่ยวจะเอามายุ่งทำไมนะ นะคะ ของที่ได้จาก Cute Press นะคะ ก็จะมี โอเค <laughs> ดูแบบเลอะเลือนเลอะเทอะมากจริงๆนะคะ สิ่งแรกที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็น Cute Press Color Fantasy Cleansing Gel นะคะ เป็น Cleansing Gel ที่มาในรูปแบบนี้นะคะ เป็นหัวปั๊ม เป็นเนื้อเจลนะคะ ซึ่งที่ได้ซื้อตัวนี้มาลองเพราะว่ามันลดราคานะคะ ไม่มีอะไรเลย มันลดราคาก็เลยซื้อมาแล้วก็จำราคาไม่ได้แล้ว แล้วก็คือพอดีว่าในช่วงที่ตำกลับบ้านนะคะตำลืมเอาตัวเครื่องล้างเครื่องสำอางไป ที่ล้างเครื่องสำอางสินะ ลืมเอาไปก็เลยไปลองไปหาใน Cute Press ปรากฏว่ามีตัวเนี้ยที่ว่าอยู่ในส่วนที่ว่าเขาลดราคาอยู่ก็เลยเอามาลองดูแล้วมันเป็นแบบ feeling แบบเป็นเนื้อเจลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากเอามาลองดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าลองใช้แล้วบอกตรงๆนะไม่ชอบเลย มันเป็นคือเหมือนเราเอาว่านหางจระเข้ล้างหน้า มันเป็น feeling อย่างนั้นคืออาจจะเป็นเพราะว่าแตม ถนัดกับการใช้อะไรที่เป็นแบบเนื้อครีมเนื้อ oil มากกว่าที่จะใช้แบบเจลนะคะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะเพิ่งใช้ได้แบบครั้งเดียวเอง อาจจะครั้งต่อไปอาจจะชอบก็ได้นะคะ ผ่านไป ตัวที่2นะคะที่ได้มาก็จะเป็น อ๋อตัวนี้เขาให้แถมมาเพราะว่าซื้อครบจำนวนตามยอดที่เขาให้ซื้อนะคะ จะเป็น Aura White นะคะ Aura White Moist Gel Cleanser นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้านะ ไม่ได้แกะเลยนะคะ หลอดลักษณะหลอดก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลยว่าเป็นยังไง จะดมกลิ่นดูก็ดมไม่ได้เพราะว่าห่อฟอยล์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าใช้แล้วเป็นยังไงจะมาบอกอีกทีนึง แต่ส่วนมาก แต่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนอะไรที่มันเป็นพวกโฟมล้างหน้าสักเท่าไหร่เพราะว่า กลัวใช้แล้วจะผื่นขึ้นหน้าก็เลยไม่ค่อยจะได้เปลี่ยนอะไร ที่เป็นผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าเท่าไหร่นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้เลย นะคะ เป็น Cute Press Moisture Milk White and Firm Night Lotion นะคะ ตัวนี้เอามาลองดู คือราคามันน่ารักดี รู้สึกว่าจะไม่เกิน 200 มั้ง 179 2ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดคือของ Cute Press ราคาน่ารักมาก และพอดีช่วงนี้ตำกำลังอินกับการที่จะใช้เขาเรียกว่า พวกบำรุงหน้ามากกว่าเครื่องสำอางก็เลยพยายามหาอะไรที่มันแบบจะช่วยในการบำรุงหน้าเพราะตามก็แบบอายุก็ไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่แล้วนะคะก็เลยจะ หาอะไรที่มันมาช่วยแบบประโคมผิวมันไม่เอชนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขวดประมาณนี้แบบนี้เลยนะ เนื้อเขาก็จะเป็น เจ้าตัวนี้มี day cream ด้วยนะ ออกมาสิเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนื้อขาวๆเลยนะ ทาแล้วก็ตามเห็นมันซึมเร็วดี ที่สำคัญมันหอมนมด้วย หอมนมมากชอบนะคะ มันจะแบบให้ความมันอยู่ระยะหนึ่ง มันจะแบบ เอามาทาเป็นตอนกลางคืนอะเขาช่วยบำรุงเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ราคาถูกตัวหนึ่งนะคะ เอามาลองดูว่าเป็นยังไงเนาะ มาที่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวสุดท้ายในนี้แหละ ประเด็นที่ไปเพราะเจ้าตัวนี้เลยจริงๆ อ่ะนี่ซึมไปแล้วซึมไปแล้วรู้สึกเย็นด้วย หอมหอมมีน้ำหอมถ้าใครแพ้อ่ะตัวนี้อาจจะต้องเลี่ยงนะคะ โอเค กลับมาที่ <laughs> เจ้าตัวที่จะพูดถึงต่อไปนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Cute Press Bye Bye Oil Cushion Foundation นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกเจ้าตัวนี้ คือต้องบอกก่อนว่า เจ้าตัวนี้เป็นอะไรที่จำอยากจะลอง กับไม่อยากจะลอง คือมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกว่าจะลองดีไหม กลัวจะผิดหวังลองหรือไม่ลองดี เพราะว่าราคามันก็ประมาณ 300-400อะค่ะ แล้วมันไม่มี refill ให้สำหรับตำก็ถือว่าราคาก็ใช้ได้อยู่ ไม่ได้แพงมากแต่มันก็แบบ ทำไมไม่มี refill ให้นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้กองแกงก็เป็นพลาสติกค่ะนะ เปิดมาก็จะเป็นพัฟอันนี้ พอดีว่าไปหาคุณเพื่อนแล้วคุณเพื่อน ขอลองปาดนะคะไป นะ ยังไม่ทำการลองใช้เลยว่าเป็นยังไงบ้าง สีที่ตำใช้ เป็นสีเบอร์ C1 นะคะ Bright Aura เบอร์ขาวที่สุดของเขาเลยนะคะ เปิดมาเขาก็จะมีการแบบปิดเอาไว้เรียบร้อย แล้วก็ข้อเสียของเขาคือตำว่า มันไม่ใช่ข้อเสียไหมเออไม่ใช่ข้อเสียสิ มีกระจกแต่มันขุ่นเราต้องดึงออกนะจ๊ะ ขอไม่ดึงออกก่อนละกันยังไม่ได้ใช้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ cushion พร้อมๆกัน อ่ะ ก็จะประมาณนี้ เฮ้ย ชอบที่มันเป็นอันเนี้ย มันแบบเห็นไหม เหมือนเป็นเมือกหอยทากเลย เดี๋ยวเจ้าตัวนี้แตมจะมาทำรีวิวแยกอีกทีนึงนะคะ จะไม่ขอปาดผลิตภัณฑ์ใดๆให้ดูก่อนนะคะ และนี่วิธีการปิดของแตมคืออะไร อะไรยังไง นะ จบกันไปกับ Cute Press นะคะ อันต่อไปเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Oriental Princess นะคะ ซึ่งในนี้ก็จะไม่มีแค่ Oriental Princess อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเอาที่ไม่ได้ออกก่อนละกันเนาะ สิ่งที่ได้มานะคะคือเจ้าตัวนี้เลยที่ได้มาคือเป็นอะไรที่ชอบมากของ Oriental Princess เพราะเป็นคนที่ใช้ครีมได้เปลืองสุดติ่งฝดิ่งแมวมากนะคะ คือปั๊มปั๊มปั๊มใช้ปั๊มใช้เอาปั๊มใช้เอาแล้วเจ้าตัวนี้มันก็ไม่ได้แพงมันถูกนะคะ แล้วก็กลิ่นดีงามมากตามชอบกลิ่นที่เป็นดอกไม้กลิ่นดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยซื้อมานะคะ ราคา 135 บาท แต่ว่าตามได้ลดเป็นโปรวันเกิดนะคะ ซึ่งมันจะหมดภายในสิ้นปีเขาเลยบอกว่าอย่าลืมใช้นะคะ เดี๋ยวมันจะหมดเราก็เลยใช้ไปแล้วก็จัดไปทั้งหมด 3 ขวดนะคะ อีกขวดหนึ่งก็เป็นกลิ่นนี้เหมือนกัน แต่ว่าคุณแม่หยิบไปแล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะที่จำได้มานะคะ เนื่องจากมันกลับบ้านใช่ไหมอย่างที่บอก ไม่คิดว่าที่บ้านจะมีสิ่งนี้ขายห้างแถวบ้าน เจ้าตัวนี้เลยค่ะ วาสลีนนะคะ Lip Therapy นะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เป็น Rosy Lip นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็น Cocoa Butter นะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงได้ซื้อตอนแรกตำก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกระปุกเล็กมันจะดีกว่ากระปุกใหญ่ไอ ขนาดไหน เพราะว่าตำชอบใช้กระปุกใหญ่มาก คือรู้สึกว่ามันดี มันแบบ มันดีอ่ะ มันแบบสามารถควักแล้วแบบทาตอนเช้าตื่นมาปากชุ่มชื่นนะคะ ก็ไม่เข้าใจตัวนี้มันดียังไงจนกระทั่งคุณน้องสาวแต่มาค่ะ ไปซื้อมานะคะ ในราคา 159 บาทนะคะ แล้วแตมก็ลองใช้ของคุณน้อง ซึ่งมันก็ดีนะ แล้วก็มันก็ มันแตกต่างกับไอ้เจ้าตัวปิโตรเลียมเจลวัสลีนอันนั้นอะคือไอ้ตัวนั้นมันจะให้ความมันแล้วมันซึมเข้าช้ามาก คือตื่นมาก็ยังแบบมันๆ แล้วมันแบบบางครั้งเวลาทามันก็จะแบบเลอะ มันเข้าใจความรู้สึกว่ามันทาแล้วมันมันแล้วมันก็เลื่อนออกจากปากมาอยู่ที่คางไหมอะไรประมาณนั้นแหละแต่เจ้าตัวเนี้ยมันให้ feeling ที่ประมาณว่าหนึบ หนึบแต่ว่าซึมเข้าปากแล้วก็แบบปากนุ่มชุ่มชื้นมากนะคะ ก็เลยไปสอยมา เจ้าตัวนี้จำได้มาในราคาเท่าไหร่ให้ทาย ได้มาในราคา 85 บาท 85 บาท จะบ้าเหรอ ไม่เอาได้ไง เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ได้มา เพราะว่าอยากจะลองนะคะ ไอตัวนี้ก็จะเป็น แป้งเจ้านางค่ะ เห็นความเลอค่าของนางไหม นะคะ เห็นแค่แพ็กเกจก็สอยมาเลยค่ะจำได้มาราคา 300 บาทนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Perfect Bright UV เป็นแป้ง two way ค่ะ two way คือแป้งผสมรองพื้นนะ อันนี้มี SPF 20 นะคะ เบอร์ที่จำได้ก็จะเป็นเบอร์ 01 นะคะ ไปซื้อ เป็นเบอร์สี 01 เบอร์สำหรับ เบอร์ชื่อว่าเบอร์ผิวขาวนะคะ ก็งงเหมือนกันตลับเป็นตลับแบบ พลาสติกนะคะ เปิดมา มีปุ่มให้กดปึ๊ก ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีตำอยู่กับห้อง อยู่ในห้องกับน้องนะคะ น้องก็ดูหนังอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นพับของเขานะคะ ก็โอเคเลย ดม อุ้ย มันมีกลิ่นหอมปะ นะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเขาก็จะมีพลาสติกกันระหว่างอันแป้งกับกระจกนะคะ กระจกก็ ใหญ่เห็นได้จริงชัดเจนนะคะ อุ้ยหอมกลิ่นหอมอะกลิ่นเหมือนพับเลยอะกลิ่นหอมมากนะคะ คือ ความงามของแป้งตัวนี้เห็นกันไหมเอ่ย มันปั๊มลายนูนเหมือนแบบข้างหน้าเลย มันหอมมากเลยจริงๆนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเลยอะเดี๋ยวเราปาดสีเบอร์ 01ให้ดูหุ้ยเนื้อนุ่มนะคะ มันจะเนื้อเนียนละเอียดมากนะคะ เห็นไหม สีมันกลืนไปกับผิวมันเข้ากับผิวเขามากเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ขอลองก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะ ว่าเป็นยังไงจิก มีความจิก เป็นรอยขึ้นมาเลยอ่ะ เสียใจอะยังไม่ได้ใช้เลย ตัวนี้มันเหมือนมีแบบวิ้งวิ้งด้วยนะ นิดนึง ถ้าใครไม่ชอบวิ้งวิ้งนี้ตัวนี้อาจจะต้องมองผ่านไปนะ แต่มันเป็นแบบประกายเล็กๆเท่านั้นเลยจริงๆนะ โอเค ต่อกันนะคะที่สิ่งต่อไปที่จำได้มานะคะ เห็นถุง Oriental Princess แต่ไม่ใช่ Oriental Princess นะคะ เป็นสิ่งที่ได้มาจาก Eve and Boy นะคะ โอเค เจ้าสิ่งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาก็จะเป็นมาร์คหน้าเจ้า3ตัวนี้นะ อันนี้ซื้อมาทดลองเพราะว่าอยากจะลองแล้วก็ราคามันน่ารัก มันเป็นราคาที่ไม่เกิน 50 บาทนะคะ มาร์คสำหรับแตมต้องเป็นมาร์คที่ราคาไม่เกิน 50 บาทถึง100จะเป็นอะไรที่แบบรับได้นะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นมาร์คBanana Milk Mask นะคะ ที่ซื้อเพราะว่า นมกล้วยเกาหลีคิดถึงอยู่แค่นั้นนะนมกล้วยเกาหลีใช้แล้วต้องหน้านุ่ม ก็เลยเอามานะคะ ตัวนี้เอามาลองดู ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น Aloe Vera นะคะ เป็น มาร์คว่านหางจระเข้แหละ เอามาลองดูเหมือนกันนะคะ ส่วนมากมาที่ตามเอามาลองส่วนมากจะเป็นอะไรที่ตามจะลองแผ่นมาร์คมากกว่านะคะ เพราะว่าตามอยากรู้ว่ามาร์คที่ราคาถูกเนี่ยแผ่นมาร์ค มัน คือมันมีแบบหลากหลาย แต่เราอยากรู้ว่าอะไรแบบไหนที่ดีที่สุดนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น Beauty Friends Vitamin Essence Mask นะคะ เป็นแบบ เป็นส้มอะแต่ว่ามันเป็นเขาบอกเป็นวิตามิน แต่ว่ามันเป็นส้มอะนะคะ ก็มาลองดูคือซื้อเพราะว่าแพ็กเกจนางรู้ชอบสีส้มไงก็เลยเอาสีส้มมาไม่มีอะไรเลย นะคะอันต่อไปนะคะที่ได้มาเป็นของหิมาลายานะคะ ตัวนี้ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อะ <laughs> ลง ไม่ลงอ้าวช่างมันนะคะ ราคาครีม 85 บาทคุณ แล้วดีมาก ดีในที่นี้คือเหมาะสำหรับคนผิวมันให้ความชุ่มชื้นดีมาก พอทาแล้วมันจะกลืนไปกับผิวเลยนะคะ มันมีเป็น all day moisturizing นะคะ เป็น aloe vera winter cherry นะ เดี๋ยวเราควักครีมให้ดูว่าเป็นยังไง มันเป็นเนื้อครีมที่ดีมาก ตอนแรกแตมซื้อมาแบบม้าบอกเฮ้ยมันดีนะแตมลองเอาไปใช้ดูเราก็แบบจริงเหรอ มันจะดีอะไรขนาดนั้น แต่พอลองแล้วแบบเฮ้ยคุณ มันซึมไปกับผิวแล้วแบบ กลิ่นแบบสมุนไพร <laughs> สมุนไพรหญ้าๆดอกไม้หน่อยอะ แล้วดีมาก ทาไปสักพักเนี่ยแล้วมันก็จะกลืนไปเลยหายไปเลยเนี่ยหายไปจริงๆนะมันแบบ ใช้เป็น moisturizing ในตอนเช้าได้ไม่ทำให้แบบหน้ามันเพิ่มเลยจริงๆเจ้าตัวนี้เป็นอะไรที่แบบ ชอบมากๆเลยนะคะลองดูนะขายที่แบนบอย85 บาทเท่านั้นค่ะ นะ มาต่อกันที่เจ้าต่อไปเลยนะคะ วัตสันค่ะวัตสันละลอยของแตมเองนะคะหรืออีกอย่างนึงที่เขาเรียกกันว่าวัตสันนะคะโอเคมาดูกัน สิ่งแรกนะคะที่จำได้มาก็จะเป็น บรรดามาสก์ของแตมค่ะพอดีช่วงนั้นมาสก์เขาลดราคานะคะเราก็เลยได้มานะโอเคมาดูอันแรกที่จำได้ก่อนนะคะก็จะเป็น อะไรอ๋อเจ้าตัวนี้เลยนะคะเป็น BB Venom นะคะอันนี้ตำเลือกกับน้องนะคะว่า ตอนแรกช่วงปลายปีอ่ะ มันลดเยอะมากเลยนะคะพวกมาสก์หน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบ มีเจ้าตัว Beauty Diary Mask คือแบบในตะกร้าเราก็เยอะแล้วไงเราก็ต้องเลือกระหว่างเจ้าตัวเนี้ยกับ My Beauty Diary Mask นะคะเป็นตัวที่เขาออกใหม่ น้องเราก็เลยเลือกไม่ถูกว่าเจ้าอะไรดีน้องแต่ว่าบอกเจ๊ก็เอานี้สิ เราก็ถามว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้เพราะมันก็ไม่เคยใช้มันก็ไม่รู้มันดีไม่ดีนะคะแต่ส่วนตัวเราเคยใช้แล้วก็เทใส่ไปทางนี้นิดหน่อยน้องเราก็บอกว่ามันทำมาจากเกาหลีอะเจ้ส่วนอีกอันนึงมันจะจากจีนแล้วก็แบบอ๋อเหรอเราก็เชื่อน้องก็เลยเอาตัวนี้มานะคะตัวนี้ดีเหมือนกันนะเนื้อมาร์คเขาก็โอเคแล้วก็แผ่นมาร์คดีมากเข้ากับหน้า แล้วก็ทำไมเสียงต้องเปลี่ยนทำไมต้องมีเสียงสอง มันแผ่นมาร์คดีมากจริงๆเนื้อมาร์คอยากให้ลองนะมันก็แผ่นละ99 บาทแต่ละอยากจะให้รอช่วงโปรนะคะมันดี มากจริงๆนะตัวนี้ เสียงหายอ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นอะไรเนี่ย Face in Face นะคะไม่รู้ตัวนี้เป็นตัวที่เขาคิดกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวสีชมพูก็เลยเอามาลองดูเฉยๆไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเพราะมันก็ลดราคาเหมือนกันนะคะอยากจะลองแผ่นมาร์กกับเนื้อมาร์กเขาว่าเป็นยังไงนะคะตัวต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นของวัตสันเหมือนกันตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันรู้สึกว่า59 บาทตอนนั้นก็ได้มาซื้อ1แถม1นะคะเจ้าตัวนี้แผ่นมาร์กก็ดีน้ำก็โอเคนะคะตัวนี้ดีมากเลย แนะนำให้ไปลองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะที่ได้มาเยอะที่สุดเพราะเป็นอะไรที่ชอบมากที่สุดเห็นแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วค่ะนั่นคือ SKINDOM นะคะ ไม่ได้เอามาหมดทุกสูตรนะคะช่วงนั้นมันซื้อ1แถม1แล้วก็เลยไปเหมามานะคะ ชอบหมดทุกตัวเลยโอเคมาต่อกันนะคะเมื่อกี้นี้กล้องดับนะคะก็เจ้าตัวนี้ที่จำได้มานะคะเป็นมาร์คที่ดีมากทั้งน้ำ essence ก็ดีเนื้อ มาร์คก็ดีแผ่นมาร์คก็ดีอันนี้แบบไม่มีอะไรต้องพูดถึงมันดีจริงๆนะคะถ้าซื้อตอนที่ไม่โปรมันก็จะ79 บาทแต่ถ้าซื้อตอนที่โปรนะคะก็จะซื้อ1แถม1หรือชิ้นต่อไปบาทหนึ่งนะคะก็แนะนำให้ซื้อช่วงโปรนะเจ้าตัวนี้นะคะแนะนำจริงๆนะ โอเค ยังเหลืออะไรอีกยังเหลือกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ ได้มาจาก Shopee นะ จะบอกว่าแต่เป็นคนที่ไม่เคยลองเครื่องสำอางของผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้มาก่อนเลย ไม่ได้ว่าเป็นคนติดแบรนด์นะคะ แต่ไม่ได้ติดแบรนด์จำใช้ได้หมด แต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนซื้อของราคากลางๆมากกว่า ไม่ได้ซื้อราคาถูกเกินไปหรือแพงเกินไปนะคะ แต่ครั้งนี้ลองซื้อของราคาแบบ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มมาใช้ดูนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าชอบจริงๆนะคะ เอาที่ไม่ใช่มาจาก Shopee ก่อน อันนี้ได้มาจาก ห้างเขาเรียกว่าร้านเครื่องสำอางแถวบ้านนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Sivanna Color นะคะ ตัวนี้เป็น blush on นะคะ ตัวนี้จำได้มาในราคา 49 บาท ซึ่งตำเห็นว่ามีที่อื่นขายถูกกว่านี้เองนะ ถูกกว่านี้ในที่นี้คือ 49 บาทอะคุณ มันดีมากจริงๆนะ โอเค สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาปัดก็จะได้ลุคใสๆ แก่นแก้วอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นแป้งด้วยที่สำคัญเนื้อ เดี๋ยวนะ ไม่ซูม เดี๋ยวเอาด้านนี้ดีกว่าเนาะ ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้เนาะ เห็นไหมมันแบบไม่มีความเป็นแป้งเลยนะ สีดีมากเลยจริงๆนะคะ มีหลายสีให้เลือกด้วยยังไงอยากให้เพื่อนๆไปลองดูกันนะคะ อ๋อใน Shopee ตำเห็นอยู่ว่าขาย 29 บาท ตำได้มา 49 บาท คือรู้สึก fail มากเลย คือถ้าต่อไปจะซื้อเจ้าตัวเนี้ย ก็จะซื้อใน Shopee แล้วนะคะ เพราะได้ในราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ใช้ดีจริงๆ ตำใช้แล้วไม่รู้สึกว่าแบบคันหน้าหรือมีอะไรขึ้นหน้าเลยจริงๆ อันนี้แนะนำนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนิดหน่อยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ได้มาจากร้านแถวบ้านเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Sivanna Rose Blusher นะคะ ตัวนี้เหมือนไหมเหมือนของอีกอันนึงนะ ของ Jil Sander สีจำได้มาก็จะเป็นสีนี้ค่ะ สี โอ้ สีอะไรอะสี 11ไหมอะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าสีอะไรนะ ก็จะเป็นสีแบบแดงๆหน่อยนะคะ ที่ได้มา คือจะบอกว่าสีนวลละมวลตุ้นมากค่ะคุณ เนี่ยจะเป็นสีประมาณนี้เลย สีดีมากจริงๆ แต่ตัวนี้จะเป็นแป้งมากกว่าตัวนู้นนะ แต่ก็เป็นสีที่สวยให้อภัยได้ตัวนี้ก็รู้สึกจะ 49 59 69 89 อะไรเหมือนกันแต่ตามหาใน Shopee ไม่เจอเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวถ้ากลับบ้านไปต้องไปสอยมาอีก เพราะรู้สึกว่าแบบสวยมากนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีแปรงมาให้ซึ่งไม่ได้แกะใช้ แล้วก็มีกระจกด้วย ซึ่งไม่ได้ดูเพราะว่ามันแบบเป็นกระจกที่ใช้ไม่ได้นะคะสำหรับแตมแล้วก็แปรงมันเป็นแปรงที่แข็งมากก็เลยไม่ได้แบบเอามาใช้แต่แพ้ packaging กับจริงๆเลยก็เลยเอามาลองดูนะคะ อีก2อย่างที่จำได้มาจาก Shopee นะ เดี๋ยว จำชื่อร้านไม่ได้นะคะว่าได้มาจากไหน แต่ว่าคือเวลาตามซื้อของเนี่ยตามก็พิมพ์ไปเลยว่า blush on Sivanna แล้วก็จะพยายามเช็คราคาที่สูงที่สุดกับเช็ค rate ว่าร้านค้าร้านเนี่ยมันโอเคหรือไม่โอเค ถึงจะเป็นร้านราคาถูกแต่ว่าแบบถ้ามันไม่โอเคแต่มันก็ไม่ช็อปนะคะ อันนี้เลยค่ะที่ได้มานะคะเป็น Ultra Blusher Palette ค่ะ อันนี้ ได้มาในราคา คือช่วงนั้นตำกำลังเบิ้ลคือซื้อมาตัวเนี้ยได้มาช่วงปลายปีนะคะ คือเบิ้ลที่อยากจะได้Hey you hello <laughs> ได้มาช่วง ไม่ใช่ได้มาช่วงคือเบิ้ลอยากจะได้ blush on ของ Tarte ตัว 10 หลุมที่เป็นจานสีอะค่ะที่ออกมาช่วง holiday นะคะ ตัวนั้นอะอยากได้มาก คือทำตาปิบๆใส่แม่แล้วแบบม้าบอกว่าที่ใช้อยู่ก็ใช้ให้หมด มีที่มีอยู่ก็ใช้ให้หมดเถอะ แล้วคือมันแพงมาก็ไม่อยากให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าอยู่คนเดียวก็คือซื้อแล้วค่ะตอนนั้น แต่พอดีไม่ได้อยู่คนเดียวไง แม่อยู่ด้วยก็เลยแบบ ก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ ก็เลยแบบ เอาที่ถูกกว่าละกัน หนูขอนี้ละกัน 2 4 6 8 มี 8 สี ในราคา100ค่ะคุณนะคะ เปิดมานะคะ ก็จะได้มา อันนี้เป็นเบอร์ 3 นะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอย่อยทีหลัง เราจะทำวิดีโอของการช้อปปิ้งใน Shopee นะคะ ช็อปยังไงนะคะ มีสีส้ม สีชมพู สี อมแบบแดงๆหน่อย สีขาว แล้วก็เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า contour ได้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมาก เดี๋ยวลองปัดให้ดูสีนึงเนี่ย เราอยากเห็นสีนี้ นี่ค่ะ สีดีไหมล่ะ สีก็ เฮ้ คุณกล้องดับไปไหน โอเคมาต่อกันนะคะ เมื่อกี้กล้องดับเพราะมันร้อน ร้อนเลยนักหนาค่ะคุณกล้อง ก็นะคะ เมื่อกี้จำลองสีนี้ให้ดูนะคะ จะเป็นสีออกส้มๆมาสีดีมาก ไม่เป็นแป้งเลยจริงๆ คือจำชอบอันนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าปัดแล้วให้มัน ยังไม่ได้ลองใช้หรอก แต่ว่ามันน่าจะเหมือนกับเจ้าตัวเนี้ย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เล็กลงกว่านะคะ มันให้ความรู้สึกไม่เป็นแป้ง น่าจะปัดแล้วแบบใสๆกำลังดีนะคะ เดี๋ยวลองสีนี้ให้ดูด้วยใช่ไหมเมื่อกี้สีนี้ไหมอุ้ย สีก็จะเป็นแบบเนื้อลอยนะคะ สีดีมาก pigment ชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วปัดแล้วได้ความลุคใสๆ ไม่มีความ เขาเรียกว่าไม่มีความเป็นแป้งแต่อย่างใดเลยจริงๆนะคะ มาต่อกันที่เมื่อกี้นี้เมมเต็มนะคะ ทำให้ต้องการทำการลบภาพก่อนที่จะอัดต่อนะคะ ก็คือสิ่งที่ได้ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เนื่องจากตามอยากได้ Naked Palette และคุณแม่ไม่อนุญาตให้ซื้อนะคะ ก็เลยต้องซื้อเจ้าตัวนี้มาทดแทนในการทดลองใช้ก่อนนะคะ นั่นก็คือ Sivanna นะคะ สีที่ได้มาเป็นสีเบอร์ 03 นะ ก็จะเป็นแนว neutral หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะปาดสีนี้ให้ดู สีดำ สีนี้ แล้วก็สีนี้นะคะ มีความเจ้มจ้นอยู่เหมือนกันนะ เนื้อเขานิ่มมากนะคะ แล้วก็แบบ pigment ชัดเจนนะ แต่ตามว่าเวลาใช้มันอาจจะเป็นผงนิดหน่อยนะ ถ้ามาวันนี้กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่เลย นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันให้ดูสักลุคนึงนะ เจ้าตัวนี้แล้วก็ใช้เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตัวนี้ โอเค หมดไปกับซิวาน่านะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แตมลืมพูดถึงที่ได้มาจาก Watsons นะคะ นั่นก็คือสีแตมได้มานะคะ เป็นของ La Roche-Posay นะคะ เจ้าตัวนี้เลย 2 ตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็นแบบ Effaclar Duo นะคะ เป็นไม่ใช่ อันนี้เป็น Effaclar AK Plus นะคะ เจ้าตัวนี้เอามาลองใช้ดู ใช้แล้วแบบเฮ้ยดีจริงๆ กลิ่นก็ดีแล้วก็เนื้อสัมผัสดีมากนะคะ เป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่ช่วยลดการอุดตันของสิวนะคะ จะเป็นแบบเนื้อประมาณนี้นะ แล้วเวลาทาไปก็จะแบบ แห้งไปเลยนะคะ เจ้าตัวนี้แบบขอลองใช้ดูก่อนว่ามันจะแบบช่วยให้สิวอุดตันแต้มลดน้อยลงจริงๆหรือเปล่า อาจจะไม่ลดน้อยลงแต่ว่าไม่มีเพิ่มขึ้นน่ะ คือประเด็นที่ต้องการนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ที่ได้มานะคะ เป็น La Roche-Posay Serozinc นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการแบบเป็นสเปรย์ที่ใช้เซตในการแต่งหน้าหรือว่าใช้ก่อนแบบพวก base จะช่วยให้แบบหน้าเราแบบ ติดทนตลอดทั้งวันแต่อย่าลืมตานะ เจ้าตัวนี้บอกเลยถ้าลืมตานี่คือพังเพราะแสบตามากนะคะ เจ้าตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ใช้ดีเหมือนกันช่วยแบบลดความมันไม่ค่อยเห็นสเปรย์น้ำแร่ที่ช่วยในการลดความมันเท่าไหร่นะ เจ้าตัวนี้ก็แบบ ทำให้แตมแบบโอเคมาก แล้วก็รู้สึกตอนนั้นจำได้มาประมาณ200กว่าบาทนะคะ เจ้าตัวนี้ โอเค มาต่อกันที่ของแถมไม่ได้มาจาก Watsons นะคะ จะมี2ตัวนะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าจาก Vichy นะคะ คือตอนแรกไม่ค่อยคืออย่างที่บอกแต่ไม่ค่อยจะชอบทดลองใช้พวกโฟมล้างหน้าเท่าไหร่ แต่พอใช้แล้วตัวเนี้ย ดีมากจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ตึงหน้ามันดีนะคะ ดีจริงๆเจ้าตัวนี้เป็น feel ที่แบบ ไม่ตึงหน้าหน้าไม่แห้งหน้าไม่ลอกนะคะเจ้าตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มา เป็นเซตแบบ travel set นะคะ เอาไว้ทดลองใช้นะคะ ก็จะมีเป็น ตัวเจลทำความสะอาดผิวนะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบำรุงผิวสำหรับแบบผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็น บำรุงผิวรอบดวงตา แล้วก็อันนี้เป็นโฟมทำความสะอาดผิวหน้าเดี๋ยว ถ้าเป็นเซตนี้จะเอาไปใช้ตอนที่เราทำการไปเที่ยวนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วจะมาบอกให้ชมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเคค่ะ แล้วก็มาจนถึงถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ถุงนี้ก็คือ ไม่มีโลโก้นะคะ โอเค ถุงสุดท้ายนะคะ มา นั่นก็คือ อุ้ย เป็น cushion นะคะ กับ cushion blush ของ Cathy Doll นะคะ มีขายที่เซเว่นเท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้จะบอกเลยนะคะ ว่าแตมตามหามาเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งคือกลับมาจากที่ทำงาน ให้พอมาถึงแล้วคือให้เขาแบบจอดที่เซเว่นกับพี่ หนูจะเข้าไปหาสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ได้มาจนได้ค่ะในราคาแบบ169 บาท คือไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไม่ได้ว้าย <laughs> มาแล้วค่ะตกคุย <laughs> คือไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไม่ได้ยังไง แต่ก็แบบ ก็จะเอามานะคะ เดี๋ยวตัวนี้ไงแบบตามจะทดลองให้เพื่อนใช้ดูนะคะ ว่าจะเอามาทดลองให้ดูนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึงนะ โอเค วันนี้หมดแล้วค่ะกับความล้มละลายของแตมตรงนี้นะ แบบต้องจัดต้องหาที่อยู่ให้มันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แตมไปแล้ว เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ <laughs> ความล้มละลาย